ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับหมอแคนทิวลี่คนไม่ขาดแคน นะครับผู้ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังในขณะนี้นะครับเบื้องแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องวิถีชีวิต channel นะครับผม นะครับพบพ้อกับหมอแคนทิวลี่เอาฟังลายหย่าว ม่วนๆนำกันครับพี่น้องลายหย่าวลายลำสิ่งนะครับ จากทิวลี่คนไม่ขาดแคลน ครับสวดๆครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หมอแคนทิวลี่และก็ทีมงานนะครับ ขอบบุญขอบคุณและสวัสดีครับ